สวัสดีครับวันนี้มีนี่มารีวิวครับ นี่ครับนี่ kinderjoy นะครับนี่ครับนี่ครับ kinderjoy ครับอ่า ข้างในนะครับเขาจะมีเป็นทั้งขนมแล้วก็เป็นของเล่นนั่นเองนะครับอ่า นี่ครับนี่อ่า แต่ว่าของเล่นนะครับเขาจะเป็นแบบสุ่มนะครับแล้วเขาก็จะแยกชิ้นส่วนมาประกอบนั่นเองนะครับนี่ครับนี่อ่านี่ ก่อนอื่นเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนเลยครับนี่แพ็กเกจเขาก็จะเขียนชื่อชื่อของเขานะว่านี่ครับนี่เป็น kinderjoy นะครับนี่อ่านี่ข้างหลังนะครับเขาจะมีตรงตรงนี้ครับนี่เนี่ยครับตรงนี้เขาจะมี คิว อาร์ code อยู่นะซึ่งฟิวินก็ไม่เคยสแกนเหมือนกันนะว่าสแกนไปแล้วมันจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับนี่ นี่แพ็กเกจครับนี่เขาเขาเหมือนไข่ครับเนี่ยไข่ไข่วิเศษนะครับเนี่ยไข่วิเศษ ไข่วิเศษอันทรงพลัง อ่านี่มาเรามาแกะกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับมา แกะออกแบบนี้ครับนี่ เอ้ย นี่ครับ เนี่ยได้แล้วครับนี่เอ๊บชึบนี่ครับนี่อ่านี่จะมีสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งจะเป็นขนมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของเล่นนะครับซึ่งช้อนช้อนตักเขาจะอยู่ฝั่งของเล่นนั่นเองครับนี่ นี่เอ้ยโอเคแกะได้แล้ว ซึ่งฟิวินมีวิธีสังเกตนะว่าเราจะสังเกตยังไงว่าฝั่งไหนคือขนมฝั่งไหนคือของเล่นนะครับนี่เทคนิคตามนี้เลยครับนี่ของเล่นนะครับเขาจะมีเป็นแบบ ตัวของ question mark อะนี่ตรงแผ่นตรงนี้เขาจะมีเป็น question mark ส่วนขนมเขาจะมีเป็นคำว่า kinderjoy ชื่อยี่ห้อของเขาแล้วเขาก็จะมีเป็นสีทองทองนะครับนี่นี่ครับนี่อ่าจะเป็นวิธีการสังเกตนะนี่โอ้โหนี่ครับแกะจนกล่องบุบเลยครับทุกคนนี่มาเรามาดูตรงขนมกันก่อนเลยครับนี่ ขนมจะเป็นอย่างไรโอ้ my gosh ว้าวทำไมมันเละเทะอย่างนี้เนี่ย นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับมาเดี๋ยวกินให้ดูเลยครับนี่ เอ้ยช้อนตักยากนิดนึงนะครับนี่ เอ้ยจิบได้หรือเปล่า อืมอร่อยอะครับอืม อร่อย อืม อืม สุดยอดครับอืม อืมอร่อย อืมสุดยอดครับทุกคน อืม นี่ค่ะ อืม นี่ครับหมดแล้วครับเนี่ย มา เรามาดูกันตรงขนมเสร็จแล้วนะครับมาต่อไปเรามาดูตัวของของเล่นกันเลยครับว่าจะได้ตัวอะไรนั่นเองนะครับเนี่ยมา เนี่ย มันแกะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามือเลอะขนมหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่อ่าได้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  จะได้ตัวอะไร คืออะไรอะคืออะไรอะ เฮ้ย ดีดีมานี่ครับนี่นี่คือคืออะไรอะเนี่ยเนี่ยอะไรอะชิ้นชิ้นส่วนของเขามีสามชิ้นส่วนนะครับนี่คือคือคืออะไรอะ อ่านี่คืออะไรหนอเขาจะมีแผ่นป้ายบอกอยู่นะครับแผ่นป้ายของเขา นะครับนี่ นี่ครับนี่ดูกันครับจะได้อะไรนะครับนี่ อะอะไรนะ จรวดเหรอน่าจะไม่ใช่นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ส่วนฝั่งนี้จะมีอืม คิว อาร์ code อยู่ครับฟิวินเคยสแกนไปแล้วนะครับเขาเขาเขาจะเป็นเกมนะครับแต่ว่าฟิวินยังไม่เคยโหลดนะครับว่าเป็นเกมอะไรนั่นเองนะครับนี่ เนี่ยเกมหน้าตารูปลักษณ์แบบนี้เลยครับนี่ เนี่ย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 รูปรูปลักษณ์ของเกมเป็นแบบนี้เลยครับนี่เนี่ยฟิวินก็ไม่เคยเล่นนะคะว่าเกมมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับมาเรามาดูวิธีต่อกันเลยครับมานี่ที่แผ่นเขาจะมีวิธีต่ออยู่นะคะว่ามันจะต่อยังไงนะครับนี่ววิธีการแรก อันนี้ เดี๋ยวนะ คืออะไรอะทุกคนหมุนเหรอ เนี่ยเนี่ยอันแรก เนี่ยเนี่ยอันแรกเนี่ย เขาให้หมุนเหรอ อ่ามามามาดูอันอันต่อไป ต่อไปเอาอันสีเทาวันนี้นะครับน่าจะเอามาประกบกับอันนี้นะครับฝั่งนี้หรือเปล่า เออเออได้ได้ได้แล้วครับต่อไป เอาสีม่วงนะครับมามาประกบเนี่ยครับเอา what happened ทำไมมันประกบไม่ได้อ่านี่ครับนี่ได้ได้เลยครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่ครับนี่วิธีการตามนี้เลยครับนี่ตามนี้เลยครับวิธีการ วิธีการประกอบครับตามนี้เลยครับนี่ มันมันคืออะไรอะครับฮะ ทุกคนมันคืออะไรอะครับ เนี่ยมันดูเป็นอะไรอะครับเนี่ย เนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้ระบุชัดนะคะว่ามันเป็นจรวดเนี่ยมันก็ไม่ได้จะเหมือนจรวดนะเนี่ยเขาเขายังบอกเลยว่าประกอบเสร็จจะได้หน้าตาไงครับเนี่ย เนี่ยใครเขายังมีบอกเลยครับแล้วมันคืออะไรอะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันมันแปลกๆนะครับเนี่ยอ่าก็จะเป็นอะไรก็ไม่ไม่รู้นะครับเนี่ย มันน่าอ่ามันมันน่าจะเป็นจรวดแหละครับนี่ มันก็เหมือนอยู่นะครับหรือเป็นไอพ่นจรวด หลายสี <laughs> ไม่รู้ครับ เนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ นี่อ่า สวยดีสามสี นี่สามสีเลย นี่ครับ อืม นี่ นี่ครับ นี่